เร็วมาดูมาดู
อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน เมนูวันนี้แม่เก๋จะมาทำหมูต้มเค็ม ใช้หมูสามชั้นกับกระดูกหมูอ่อนค่ะ ทำต้มเค็มกินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวต้มก็ดีค่ะ อ่า เมนูวันนี้นะคะ แม่เก๋จะทำหมูต้มเค็มกินคู่กับผักต้มครับน้องฟาร์ม
โอเค
ผักต้มวันนี้แม่เก๋จะใช้กะหล่ำปีกับมะเขือเทศ
กลัมปี้
สามารถซดน้ำได้ด้วยนะ
ว้าว
น่ากินไหม เดี๋ยวมาดูว่าประโยชน์ดีๆจากกะหล่ำปีมีอะไรบ้าง กะหล่ำปีเนี่ยเป็นผักยอดนิยมที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายค่ะ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิด ดีต่อระบบขับถ่าย ช่วยควบคุมการอักเสบของร่างกาย ช่วยลดน้ำหนักและคอเลสเตอรอลในร่างกาย บำรุงกระดูกและฟัน เพราะว่ากะหล่ำปีมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสค่ะ มาดูมะเขือเทศค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินซีและไลโคปินค่ะ ซึ่งไลโคปินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจช่วยป้องกันเซลล์จากการทำลายของอนุมูลอิสระค่ะ และอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็งได้อีกด้วย นอกจากนี้แล้ว มะเขือเทศยังมีโพแทสเซียมที่อาจช่วยลดปริมาณของไขมันไม่ดี ช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจ ให้เป็นปกติ และอาจช่วยลดความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วยค่ะ ฝากอะไรหน่อยไหมครับ
อือฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่เก๋กับน้องฟาร์มด้วยนะ บ๊ายบาย